ที่ดินสวยๆวิวเขาครับ เนื้อที่ สิบ ไร่ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ติดถนนคอนกรีตสองด้านนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยติดวิวเขา ห่างจากชุมชนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ถนนคอนกรีตจะกว้างประมาณ ห้า เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากตัวอำเภอประมาณ สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครประมาณ สามร้อย กิโลเมตรครับ ที่ดินสามารถเปลี่ยนสิทธิการครอบครองได้ที่อบตนะครับ แล้วก็เสียภาษีเขาเรียกว่าเสียภาษีพดส ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ในแต่ละปีปีละไม่กี่สิบบาทครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้เอาไว้ทำบ้านสวน สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม สวัสดีครับ